จัดหนักจัดเต็มขึ้นทุกปีสำหรับบริษัท เบสท์อินเตอร์เนชั่นแนล ทราเวลแอนด์เอเจนซี่ จำกัด ปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบสาม อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ คืนกำไรให้กับลูกค้า พร้อมโปรเด็ดแพ็กเกจโดนใจในงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ เจ็ดสิบห้า และงานไทยเที่ยวนอก Exclusive สองพันยี่สิบห้า มหกรรมเที่ยวสุดยิ่งใหญ่ ปลายฝนต้นหนาวเอาใจสำหรับสายเที่ยวทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ โดยคุณบุ๋มกุลชลีปีชยาดีกุล กรรมการบริหารบริษัทเบสท์อินเตอร์เนชั่นแนลร่วมออกบูธในงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ เจ็ดสิบห้า และไทยเที่ยวนอก Exclusive ทุ่มงบกับการตลาดหลายล้าน นำทีมพันธมิตรออกบูธในงาน พร้อมงัดแพ็กเกจทัวร์สุดพิเศษให้กับเหล่านักเดินทางในหลากหลายเส้นทางท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะ และพิเศษสุดๆกับซุปตาร์คนดังที่ยกทัพกันมาบูธเบสท์อินเตอร์เนชั่นแนลอย่างใกล้ชิดค่ะ นำทีมโดยพระเอกหนุ่มมาริโอ เมาเลอร์ร่วมแชร์ประสบการณ์การเดินทางท่องเที่ยวแบบฉบับหนุ่มโอ ร่วมด้วยเก่งทัชยะ brand ambassador เบสท์อินเตอร์เนชั่นแนลจีน่าวิรยา พร้อมด้วยดีเจแบมปิติพัฒน์แนทอนิพรรับหน้าที่พิธีกร ณ บริเวณบูธอินเตอร์เนชั่นแนลฮอห้าและ หก ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ
ก็เรายิ่งใหญ่ทุกปีค่ะ อย่างที่บอกก็ปีหนึ่งเราเจอกันแค่สองครั้ง แล้วก็พยายามเอ่อจัดให้ลูกค้าได้มาเอ่อเลือกซื้อบริการของเบสให้มากที่สุดแล้วพยายามจัดตัวแทนจำหน่ายที่เป็นพันธมิตรเราทั้ง สิบหก บริษัทด้วยกันมาออกนะคะ แล้วก็ของรางวัลของแถมในงานมีเยอะมากๆเลยใช่ค่ะ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือราคาพิเศษที่ในรอบปีนะคะ คือถ้ามาเดินในบูธเนี่ยแน่นอนคุณต้องได้รับราคาที่ถูกกว่าปกติอยู่แล้ว แล้วก็มีรูดบัตรเครดิตผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ แล้วก็มีจองในงานก็จะมีของแถมไม่ว่าจะเป็นพวกกระเป๋าเดินทาง แล้วก็ของที่ระลึกอีกมากมายเลย แล้วก็รางวัลใหญ่ก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ Honda ปีที่ผ่านมาถือว่าจริงๆเบสออกทุกครั้งก็ถือว่าประสบความสำเร็จในทุกๆครั้ง แล้วก็อย่างที่บอกเราก็พยายามตั้งใจ แล้วก็ทุ่มเทให้กับงานแต่ละครั้งที่เราจัดให้ดีที่สุด ปีนี้จริงๆจริงๆเบสเนี่ยเปิดมาประมาณ หกสิบ กว่ารูทแล้ว ปีหน้าก็จะเป็นเส้นคาซัคสถานที่จะเปิดอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับผม
ไปทัวร์กับเบสเป็นยังไงบ้าง
หมอวันนี้ก็มาเรียกว่ามาสร้างแบบความบันเทิงมากกว่าครับก็ก็ยินดีครับผมผมผมเองก็เป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ก็แนะนำครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากไปเที่ยวเป็นแบบทัวร์ซึ่งว่ามันสะดวกมากๆแล้วก็เอ่อแบบมีมีเส้นทางให้เลือกเยอะมากเลยครับก็แนะนำที่นี่ครับ
อย่างเงี้ย
ผมชอบเยอรมันมากครับผมก็อยากจะไปทัวร์เยอรมันให้มันครบทั้งประเทศเขาเลย
ต้องแล้ว
มันสวย อันนี้ก็ไปยุโรปกันมานะจีน่าก็ไปอิตาลีด้วยกันมา
ใช่ใช่ไปเยอรมันก็ไปมาแล้ว
เยอรมันจริงสวยค่ะ มีหลาย ๆ เมืองที่ที่น่าสนใจมากมายเลย ทางฝั่งยุโรปทางฝั่งยุโรป
ดีค่ะเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วว่าแบบหนูไปมาเยอะมากๆทั้งเที่ยวทั้งทำงานไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนไปทำงานเลยแล้วก็ไม่ว่าจะกินเที่ยวเอ่อเอ่อที่พักรถทุกอย่างแบบคือใส่ใจมากๆอยากให้ลองเลือกสรรกันดูค่ะอยากไปไหนก็คือสามารถคุยได้เลยว่าเราอยากจะไปเฉพาะตรงนี้หรือตรงนี้ได้นะหรือเราจะเลือกแผนของเราได้เลยก็แนะนำจริงๆค่ะ
ของผมส่วนใหญ่จะโดนไปสายความเชื่อครับ เออแต่เฮ้ยแต่มันโอเคนะมันมัน work มากๆทุกๆที่ที่ไปก็คือมูเต็มพลังแล้วก็ได้ feeling ที่แบบเออเต็มเปี่ยมทุกครั้งเลยครับแล้วก็กลับมาก็ happy มากๆก็มาบอกกล่าวทุกๆคนถ้าเกิดใครที่ชอบสายความเชื่อผมว่าทางเบสเนี่ยแบบโอ้โหที่สุดเลยครับ
ได้หมดคือผมมาจัด หกสิบ กว่า route เนี่ยมันครอบคลุมทั้งสายมูทั้งธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ปีนี้ที่มาแรงก็คือจริงๆแรงตั้งแต่แรกก็คือเส้นจีนนะคะ อย่างปีที่ผ่านมาผมขายเส้นซินเจียงเนี่ยแบบขายดีมากๆเลยเป็นธรรมชาติ ถ้าสายมูก็มีให้เลือกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งอินเดีย หรือฝั่งฮ่องกงฝั่งพม่าอย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างที่บอกข่าวการท่องเที่ยวมันมีภาพไม่ค่อยดีเยอะ การที่เราเอ่อเรามาสร้าง branding ให้กับผู้บริโภคได้เห็นน่ะก็เพื่อเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือว่าตัวเราเนี่ยเอ่อเปิดมาแล้วนะประมาณเข้าสู่ปีที่ สิบสาม แล้ว แล้วก็การันตีได้ว่าเรามีตัวตนจริงๆนะแล้วก็เรามีรายการท่องเที่ยวอยู่แล้วเราก็เลยใช้ศิลปินดาราเนี่ยมาช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยโปรโมทให้ลูกค้าที่เขาอยากจะไปเที่ยวครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยมาแล้วเขาไม่ไม่ต้องไปแล้วเสียเงินฟรีค่ะ
ได้ครับก็สำหรับใครที่เอ่ออยากไปเที่ยวนะครับ มีตั้งอย่างที่พี่เขาบอกว่ามีตั้งหกสิบ route นะครับ ตอนนี้
สิบกว่าประเทศ
หกสิบ หกสิบประเทศนะครับ แล้วก็มีหลาย route ให้ไปเที่ยวครับ ก็แนะนำครับก็มาได้เลยที่ที่ศูนย์สิริกิติ์วันนี้นะครับ มีถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้เลยครับ
ก็ขอเชิญชวนนะคะ การมาเติมความสุขเติมพลังให้กับตัวเองได้ออกไปใช้ชีวิตในการท่องเที่ยวเบสเราก็ขนทัพพันธมิตรมากกว่า สิบหก ตัวแทนจำหน่ายด้วยกัน เรามีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมมากมาย ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเจอพวกเรานะคะ ปีหนึ่งแค่สองครั้งนะคะ ไปเจอกันอีกทีมกราคมนะคะก็ฝากเรียนเชิญมาพบกันที่ศูนย์สิริกิติ์ค่ะ